สบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็น่าก็มาเฮือนเด้อพี่น้อง มาเฮือนสิมาค้นไม้ซอยอ้ายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิไปตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านพี่น้องพี่น้องเนาะอยู่แถวแคมป์ของก็ได้ นี่ก็เป็นไม้เด้อพี่น้องเด้อ สิมาค้นนี่แหละ แต่ว่าพ่อก็ไป ตีรถเพิ่นระเบิดเนาะพี่น้องกำลังสิไป ไปเปลี่ยนใส่มาแล้วก็สิมาค้นเอามาเดี๋ยวเพิ่นก็ยังอยู่ห้านซ่อมแปลงอยู่พี่น้องรถเพิ่น
อยู่ห้างแหล่เนาะ
เออ โอ้ย <laughs> อ่ะ
เฮ้ยวันนี้ อ๋อ สบายดีพี่น้องสบายดีโอ้ย
เซฟพี่น้องเซฟ <laughs>
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสิ ขี่รถมาเช้านี่ก็ล่างระเบิดอีกพี่น้องนี่ก็เปลี่ยนใส่อีก กองไม้กับพี่น้องเอ้ยกองบางใหญ่นึง อันเพิ่นก็ม้างมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ายเบิ่งดูห้องใหม่นี่ ห้องใหม่เฮียโตดพี่น้องเอ้ยบ่ขายเบิ่งก็เบิ่ง
โอ้
เออเออ โอ้มีเพดานนะ
ฝนตกบ่เห็นตัวใหญ่
อืม ห้องใหม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพดานเนาะพี่น้องเนาะเออก็สิสำเร็จนะ
อ่า
เอางามเติบแล้วสำเร็จกันเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เออ
พอได้อยู่พี่น้องเลย
เอองามแล้วงามแล้ว
บ่ต้องติดเด้อบัดนี้
พอได้อยู่อยู่ผู้เดียวก่อนจะได้
จ่ายไปเก็บไว้เฮ็ดโดนหมู่บ่ถึง
เฮ็ดของตัวเองแล้วมีกำลังใจแล้วก็จังว่าเก็บเงินเฮ็ดเฮือนซ่านนะพี่น้องไอ้กะเฮ็ดของตัวเองกันเนาะก่อนอื่นก็
เออ
ลุงหมอน
เตียงนอนเตียงนอนอยู่ครับอลี เฮ็ดเองเลยบ่ต้องเสียเงิน
มีพระ นางเด่นเนาะ
อ้าวสบายดีพี่น้องลืมสบายดีเช้าเนาะเสียงหน้ากันใช้ตา
ตีบ่ได้
เออเห็นนั่นเด่น อันรายการได้ว่าอันนั้น
<laughs> ติดตามนะเธอ
สบายดีอย่ามือ
นะนะถ่ายว่าพี่ตาเขาถ่าย
ติด
มือจะมาใช้ข้างเดียว
คลิป
พูดแล้วเงิน
แม่
เออ
ที่บอกให้เด้อ
เออ
ให้สิไปเอามือข้างเดียว
มาชนะกับจดเนี่ย
ว้าว
สิบพันเบิดเลยคิดบ่ไปบ่มา
เจ้าสิเนาะ มันถึกแล้วได้เอฟ
แม่
ซี บอกอันที่กลัวคนบ่มีผู้บอก
มึงไปซื้อไว้ของกูไว้ไว้
อ้าวพ่อแม่เขาได้หา
บอกเลยเร็วคิดเร็วคิดบอก
เอออันนี้เอฟ ซีนะพี่น้องเพิ่นแนะนำ
ก็ยกงามในนี่แหละสบายดีจ้ะบ่แม่นสบายดีจักมาแต่
เออ
เอาลง
ได้สบาย
นะอ่ะ ตอนนี้กำลังรอหาอ้ายอยู่พี่น้องเนาะ ไก่เดือนคล้องแล้วเนาะนี่เนาะพี่นางนี่เนาะ <laughs> เดือนคล้องแล้วบ่
หมอบอกว่าวันที่สองเดือนน่ะ
เออ บ่ได้ไปเอ็กโกบ่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
เขาบอกว่าผู้หญิงนะ
เออเออพอดีแหละยิงสองสายสองเนาะ <laughs> ยิงสองสายสองนะพี่น้องเอ้ย อ่ะถ้าอ้ายเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย
เรียกสบายดีเลยแม่เอาหน้าลูก สบายดีลูก
อืม มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ประโยชน์อย่างอื่นหลายๆอย่าง
มาละ อ่ะสบายดีพี่น้องนะพ่อ <laughs> เปลี่ยนเท่าไหร่พอตีนรถนะ
สองแสนเอาไปสู้กันว่าพูดโอ้ยว่ามันก็เตือนดีนี่คูณนี่แล้วว่าเขาแก่นักไปจะไปเตะจะไปเห็นเห็นจังเห็นโอ้ยตาย
โอ้ เออ
แล้วเราไปกูไปเซ็ตยางนี่ไป
เฮาก็ขี่รถมาซ้ำก็ไปเหยียบตะปู สวยแต่เช้าเนาะพี่เนาะ
เออพูดเลยเรื่องว่ามันกับทางว่า
เหยียบตะปูเนาะ
นี่กลัวเซ็ตยาง
อ่า ทีมงานก็มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่ถึงมือกันนะติเนี่ย <laughs> หลายคนวันนี้ อ่า
บ่หลังจากอาจับกล้องไหนก็จับไหนก็ได้
บ่ถึงมือกันหน้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ย ซอยกันเนาะคนละไม้ละมือเนาะแบบนี้แล้วลูกผู้ชายหลายพี่น้อง อืมเดี๋ยว
ขอบเดียว
เอาประมาณครึ่งรถ
เดียววะ คนน้ำมันอยู่แล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะคนละไม้ละมือเนาะพี่น้องเนาะ สังกะสีบ่ได้เอาบ่สังกะสี เออเอาแต่ไม้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาแต่ไม่วะ โบราณซีมันหัวลายเนาะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตกส่วนคือบ่ไปส่วนตก
อ่ะ
เอาบ่บ่มือเอาไป
มีแต่ไปแล้วไปเคลียร์เนาะมีแต่พ่อไปเบิ่ง
มันเอาไม้ลงที่ก่อนมันนี่ไปเคลียร์พื้นที่ไป ตั้งหลักกับบอลสิปุกนะบทจะได้สิมันหม้ออะไรกันทางเคลียร์ลิ่งทาง
เออ
พากันทางเลยก็มือนั้นต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือไป เลื่อยเลื่อย
อืม
เลื่อยแหละ เลื่อยมือมึงเลื่อยมือเป็น
มีโอ้ซื้อไม้รถหลายมือครับ
เลื่อยมือละซื้อสีพร้อมไปไกลแถวพร้อม
อืม
มันจะเป็นนักภาษาไฟฟ้าพอมัน
โอเคเนาะ
ไก่มันยัน
โอเคไปว่าตกลงเลยพี่น้อง
ไปบ่ถึง
<laughs>
ใส่เสื้อแน่ผมบอก
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สร้างลี่สิครับ สร้างรักปักฐานอยู่พี่แล้ว <laughs> เออ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้ารถมาเขาก่อนนะขี่รถจักรมาเด้อพี่น้อง <laughs> ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นพี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่อ้าวเด้อพี่น้องมาอยู่ใกล้อ้าวเด้อ อ้าย ลี่กับพี่น้องเอ้ย เฮาก็มารีวิวเบิ่งสวนผักเพิ่นว่ามีปลูกหยังแหน่หยังแหน่เนาะพี่น้อง โหมักแตงพี่น้องเอ้ย เออ อืมปลูกมักแตงเด้อพี่น้องเด้อ หมากเนาะ ก็น่า กระปลูกกัน กำลังได้หมากได้ผลพี่น้อง
ฝนตกเต็มคืนเนาะ
เออเออผักหอมเนาะ นี่มีแล้วผักหอมป้อมพี่น้องหอมบัวพี่น้องไปใส่ลาบเป็ด
เรียกผักเสริมนี้
เลือดแปลงเป็ด
สะระแหน่โหระพา
ผักเสริม อืม
ผักเสริม
ได้เนาะพี่เนาะ
ได้แล้ว
ครบแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดให้กับเขา
อืม เซฟเขาก็จ้างมาเตะเพื่อนเลยเนาะ <laughs> เซฟ ปิ้งกับลาบเนาะมือนี้เฮ็ดเออเพน
ลาบก็ได้ตาเลือกได้
อืม
เอาแบบซุกเล็กเป็ด
โอเคโอเค สมพอดีเนาะ
ใบกระเจี๊ยบนะพี่น้อง
อืม
ต้นกระเจี๊ยบแต่บ้านเขาเอิ้นสมพอดี
ไม่หมด
มีหมดน้ำอีกสมขนาดเลยเนาะ
อืมลูกก็หลายคนเนาะลูกหลานพี่น้องเอ้ย
<laughs> มีแต่ลูกแต่หลาน
สี่คนพอเอิง
ดีแล้ว
สี่คนเด้อพี่น้อง
สบายดีแล้วสบายดีละสบายดีไหม สวัสดี สบายดีลุงป้านะ สบายดีคุณสบายดีแล้วลูก มาแต่งมปลา
เอาสร้างสร้างลี่ก็สิมาอยู่ใกล้แล้วไปบัดนี้
ไปที่เขา
เออ สร้างลี่
มาแต่งมปลาไปได้ไรไป มาแล้ว
แต่บ้านมาก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเด้อพี่น้องเด้อขับรถมา
แล้วแล้วมึง
เอาน้ำเย็นมาให้เบากินนะลูกไปให้
แต่แต่บ้าน
เบื้องแขนนะ
ประมาณยี่สิบ สามสิบเลยพี่น้องระดับนี้ละ
เป็นยัง ฮะ คือ แค่นี้ฮะ
ฮอดแล้วพี่น้องรถกะ
บ่บ่ อ้าว บ่ทันแล้วสนะ
เอาเอาเอา
สบายดีเบิดมื้อนะพี่น้องเนาะ
นี่ลงก่อนลงลงก่อน
เอาไว้ไว้ใช้เฉพาะนี่
เออ กูแล้วตามมึงกูแล้วเอาลงไปมันได้จะปุ๊บให้คนไหน เอาลงมานะครับเครื่อง
ไม่ก็มาฮอดเลยเด้อพี่น้อง
ลงพายไปแล้วไป ลง
กระติกนะ
เป็ดเด้อพี่น้องมาครัว
จะน่าเนี่ยพอพอที่เขาน้ำเนาะ
สู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อ เออ พอซื้อขนมให้ร้านแน่นี่ก็โอ้
นั่นแหละ
เออหมักโมก็ได้เอาหมักโมพาสู่กันกิน เออ
โอ้ยเลย โสดเนาะว้า
เออ
ว้าวก็เนาะบ่แม่นแนวแล้วนะ
ลงมาเมื่อไหร่นะ
มันจะได้
เข้านะท่านเอ็มยังไงฮะ
<laughs> เด่นเนาะ
ให้เขาลงไหม
สิมาอยู่ใกล้เอาอึ่งแล้วเนาะสร้างลี่พี่น้องเอา ว่ากันพี่น้องเลย เพอว่าบางนี่มันก็มีดินดอนหลายตอนใหญ่เห็ดนะพี่น้องอยากปลูกฝังเลี้ยงสองเลี้ยงสัตว์มาเป็นเป็ดไก่
แล้วไม่ลงอีกคน
ก็แนมดุนะพี่น้องเอ้ย เพราะ อยู่แถวนี้มันก็มีใกล้ป่านะพี่น้องเนาะ
ทำได้ใครเขาบอกคน คนคน
ปูปลาหน้าน้ำก็คือสิหลายอยู่เพราะมันมีผายมีหนองแถวนี้ก็ เด้อพี่น้องเด้อ
เอาวันนี้เหรอเนาะ
อันนี้เป็นมูลมรดกของพ่อเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ามันเกะกะจังไงฮะเฮ็ดหัวเอา
เออ
เออเออเอออะไรว่าแล้วอะไรว่าปักเลยดิเฮาสิสร้างไว้เพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์นี่นะ
ตัวนี้ ไม่บริษัทแต่ไม่อันนี้เอาออกเนี่ย เพราะว่าจะเป็นผมก่อน
ไม่ห้อยมันนี่ไร บ่บ่เอาไว้เลยเพราะไม้ที่มัน
มันบ่ร่วงเนาะ
ใบมันบ่หล่นเลยมันบ่ร่วงเนาะเออมันบ่ร่วง
ปุ๊กอยู่ใช่บ่นี่ บ่บ่
ใบบ่หล่น
ปุ๊กอยู่สิได้บ่
เอาวางนี่บ่อยู่
เอาวางนี่เลยบ่
เอาแล้วมันบ่ไกลเพิ่นบ่
เอาวางดินแข็งๆนี่
เอามึงไหนบ่ฮะ มันบ่ไกลเพิ่นบ่ เอาเอา เอามาท่าเนี่ยเอามาท่าเนี่ยมาไว้อย่างนี้เท่าวัน ท่าเนี่ย มันน่ะหรือเอาไว้วางนี้หรือว่าไง
ค่าที่ได้บอก
ธาตุหญ้าธาตุรวมหมดเลยไปตายแล้วมาไว้อยู่นี่นะบอกเลยนะปุ่มนี่นะ มันบ่ต่ำบ่บ่
เดี๋ยวบอก
เป็นยังวะ ไว้ใจก็ผ่านครับ เออเออเออมันว่าเรื่องว่านี่คือใจต้องไปยับมาที่ เอามาวางนี่ซะเนี่ยวันนี้
ถือว่ากว้างขวางเติบเด้อพี่น้องเด้อ
จักปีเลยเป็น
แดนเด้อพี่น้อง
ปกติมันของเฮานะแต่จะรักลงมาพี่รถ
ปีเจ็ดปีแล้ว
ว่า
เพราะมัน
เปลี่ยนเป็นลายเนาะ
แล้วแต่ยับมามานี่ของเฮาคือเก่าเลยนี่นะ
เออ
ภาคป่าพวกนี่ไปนะ
โอ้แต่นี่ไปภาคป่าพุ่น
โอ้โห
เออ
ว่างมันแบบนี้ของเฮาน่ะกระจายบ่นี่ นี่
ถือว่ากว้างเติบเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเขาเห็นลักคิดแต่เขาง่ายๆมาแต่ว่าให้แม่ไปเลยยับย้อนมาผิดเอาวางไหนเอานี่บ่ ย้อนไกลกันลายเลยว่าเวลา
ลองมันได้ลองแทมอีก
เออเอามาวางนี่บ่
ได้น้องแทมอีกจะได้รถพอดรถแคบพับอยู่ป่ะเนี่ย
ข้าพัดกู้เลยนะข้า
ฮะ ดีได้ได้น้องแถมอีก
ฮะ
ไม่ได้แต่ดิน
มีความเชื่อลงเลยแหละ
เป็นน้องแถมอีกเนาะ
ไอ้น้องมันจะไปปลูกมีปลูกเรื่องไฟไฟหาย
นี่บ่รถพอนี่ เออพันหนึ่งบ่
พันหนึ่งพันไป
เอาก็ต้องลงเห็นแล้วนี่
พันหนึ่งพันไปเฮา
ดินมันบริการ
บริเวณอยู่พอแต่ว่าเฮาตั้ง
อืม
ถอดเลยเลย
เฮือนเออกระโดดอยู่ที่
เนี่ยมันจะ
อืม
ปรับดี
ที่จริงมันอยู่นี่พอดีเลย
อืม
นี่ซึ่งมันคันถอดได้
เออพอพอมาแล้วพอเขาได้ประทันแล้วเรื่องซากดินน่ะ
บริเวณแถวนี้ใกล้ๆน้องนี่ดีกว่า
เข้าใจบ่
นี่มันอยู่นี่ถอด
ถือว่าไผบ่มี
เออมันได้มันนี่มันน่ากระปุกได้แล้วบริเวณจุดนี้
ครอบครัวคันว่าอยากมา คือ
ก็ได้
สร้างลี่เนาะบ่มีดินบ่มีบ่อนอยู่เนาะถือว่าเหมาะสมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปนี่นะ บ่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 
ตกเบิ่งเรื่องเด้อ
ลอยเป็นเขาลอยเป็นบ่
คือไม่แล้ว
นี่น้องก็ใกล้ๆนะพี่น้องเอ้ยมีน้องอีก หนองปลาเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยเขาโตนำลินพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อลินน้ำบ่เป็นเด้อ ถือว่าสถานที่ก็กว้างเติบเด้อพี่น้องเด้อสังลีที่มาอยู่นี่ ถือว่าอ้ายมาอยู่ก็อ่ะดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเขาพาพาครอบครัวมา ออกเกินออกซานแล้วพาครอบครัวมาแล้วก็ เพราะว่าทางนี้ก็มันมี อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง หวังซอกอยู่หากินกะลาอยู่พี่น้องสัตว์ป่าได้เนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง มีแต่สิคน ไม่ลงแล้วพี่น้องเอ้ย คนไม่ลงแล้วก็ เพิ่นเอาเป็ดมาคั่วตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิกิน เล็กน้อยแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเอา บ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้า